ดีแล้วมั้งเนี่ย น่าจะขาวใสแล้วแหละ
กุ้งทำอะไรมาทำไมหน้ามันดูวอกดูลอยอย่างเงี้ย
ฮะจริงอะ
อืม
นี่สงสัยต้องใช้กันแดดของน้องสาวแน่นอนเลยอะ
อ้าวแล้วไม่ได้ใช้กันแดดจีรังเหรอ
กันแดดของอะไรนะ
จีรังไง
กันแดดจีรัง
ใช่ นี่ไงกันแดดจีรังตัวเนี้ย เราใช้อยู่เห็นไหมเข้าได้กับทุกสภาพสีผิวเลย หน้าก็คือไม่วอกไม่ลอยแบบนี้เลย
อุ้ย หน้าเราวอกขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
วอกมากเลยรีบเปลี่ยนไปใช้กันแดดจีรังเลยนะ
โอ้โห
ตัวนี้บอกเลยเข้าได้กับทุกสภาพสีผิว ไม่วอกไม่ลอย ซึมไวด้วย ปกป้องแดดด้วย SPF 50 บวก PA 4บวก แล้วก็ป้องกัน blue light และที่สำคัญนะ ควบคุมความมันระหว่างวันด้วยตัวนี้เลยครีมกันแดดจีรัง
โอ้ ยดีอะ
รีบไปเปลี่ยนเลย
ก็ว่าทำไมหน้าเธอแบบดูผ่องใสมากเลยงั้นเราขอยืมเอาไปใช้นะ
ได้เอาไปเลยนะ ไปเปลี่ยนหน้าวอกให้เป็นหน้าใสกันนะ
ได้เลยขอบคุณนะ